สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปย้อนเวลากับบรรยากาศเก่าๆของใครหลายๆคน โดยเฉพาะคนรุ่นเก่าแบบผมนะครับ เราจะไปกันที่บ้านบางเขน แต่ก่อนที่จะไปที่นั่นเนี่ยขอหากาแฟกินก่อน ผมพาทุกคนมากินกาแฟกันที่ Vibrate บี เค เค นะครับ Vibrate บี เค เค เนี่ยเป็นกาแฟใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า ย่านสะพานใหม่ ที่บอกได้เลยว่า Vibes ดีมากๆ ตัวอาคารของร้านนี้เนี่ยตกแต่งในสไตล์ Loft Industrial นะครับ โชว์โครงสร้างผนังปูนเปลือยและอิฐแดง ทำให้ Mood and Tone ของที่นี่เนี่ยมีความเท่มากๆ ที่นี่มีให้เลือกทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็ Open Air วิวด้านหน้าคือถนนพหลโยธิน ส่วนด้านหลังคือมุมต้นไม้สีเขียวสบายตา ผมชอบตรงที่มีการออกแบบโซน Open Air ให้เป็นพื้นที่เปิดโล่ง สามารถมองเห็นจากด้านหน้าทะลุไปถึงด้านหลังได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็อากาศเย็นสบายๆ เหมาะกับการนั่งรีแลกซ์ปล่อยใจ joy ๆ สายถ่ายรูปคุมโทนแบบเท่ๆเนี่ยจะต้องชอบที่นี่นะครับ เพราะว่ามีหลายมุมให้โพสท่าเก๋ๆ ทั้งแสงและเงาธรรมชาติและโคมไฟก็ทำให้รูปออกมาสวยแบบมีมิติสำหรับเครื่องดื่มนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะเลย มีทั้ง coffee และ non-coffee นะครับ ใครกำลังมองหาคาเฟ่เท่ๆบรรยากาศดี เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส อยากให้ลองแวะไปที่ Vibrate บี เค เค ได้กาแฟแล้วเราก็ไปต่อที่บ้านบางเขนกันต่อเลยนะครับ บ้านบางเขนเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวย่านบางเขนที่รวบรวมเรื่องราวในอดีต รวบรวมของโบราณหายากและน่าสะสม ให้ความรู้สึกย้อนอดีตไปเป็นเด็กอีกครั้ง โดยภายในบ้านบางเขนเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ ซึ่งโซนแรกที่ผมจะพาเข้าไปชมในครั้งนี้คือบ้านพ่อหลวง แต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้ปิดนะครับ ซึ่งบ้านพ่อหลวงเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้นที่เก็บรวบรวมเรื่องราวของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าไว้ให้หายคิดถึงทั้งเหรียญที่ระลึกธนบัตรรุ่นต่างๆ รวมไปถึงภาพพระบรมฉายาลักษณ์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะครับ และในขณะที่ทรงพระราชกรณียกิจต่างๆ ต่อมาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของสะสมโค้กและของเก่ามากมาย แต่ก็ปิดอีกเช่นกันนะครับ พิพิธภัณฑ์ของสะสมโค้กภายในเนี่ยตกแต่งด้วยสไตล์คลาสสิก ด้วยการใช้โครงสร้างบ้านไม้และอิฐและใช้เฟอร์นิเจอร์ตู้โชว์ที่เป็นไม้ ภายในมีของสะสมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขวดโค้กในแต่ละยุคสมัย ถัดมาจะพบกับโซนมุมเก่าที่รวบรวมสินค้า เครื่องมือเครื่องใช้ ร้านขายยา ร้านขายของที่ตกแต่งให้ดูย้อนยุค เดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นร้านตัดผม ห้องเรียน ทำให้รู้สึกได้ย้อนกลับไปเมื่อวันวาน ใครที่อยากได้มุมสวยๆก็ต้องมาถ่ายมุมนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบ้านบางเขนสถานที่สุดชิคที่หวนให้เราคิดถึงความหลังเมื่อครั้งยุคเก้าสิบ ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยที่นี่คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตผมแอบเห็นมีคุณตาคุณยายพากันมาเดินเล่นที่นี่ด้วยนะครับเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยผมเชื่อว่าไม่ว่าจะวัยไหนก็จะสามารถตื่นเต้นและสนุกไปกับสถานที่แห่งนี้ได้เหมือนกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ